ของใช้ยุค90
แขวนผ้าขนหนู
รอ อ้าวแล้วมันก็ซ้อนกันนะดิ
เฮ้ยที่วางหนังสือพิมพ์
ใช่
นี่
ต่อไป
รถบังคับ
กูบังคับยังไงมันเสียบปลั๊ก
ดูดฝุ่น
เอ้ย
นี่
โคตรล้ำรถวิ่งไปดูดเองเนี่ยเหรอมันคือที่กรวิดีโอเทป
ไม่ แล้วทำไมมันเป็นรูปรถ
กูไม่รู้เขาทำเป็นรูปรถกัน
ต่อไป
ไอในหนังมันเรียกว่าอะไรเพจเจอร์
นี่มึงดูหนังมาไง
เฮ้ย
นี่
มึงเลือกของมึงรู้ว่าใช้ไง
นี่ พิมพ์แล้วกดปึ๊ด
โอ้โหกูจะพิมพ์ยังไงไม่มีตัวหนังสือ
เฮ้ย
ต่อไป
โอ้โหช้ำใจมากเลยอันเนี้ยใครรุ่นเดียวกันน่าจะรู้
อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นด้วย
รู้จักเกมบอยปะ จอมันแค่นี้แล้วพ่อแม่จอมันเล็กมากลูกเล่นแล้วจะเสียสายตาไอเนี่ยประกอบเป็นแว่นขยาย
ต่อไป
อ๋อ
คอมพิวเตอร์ size mini
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เออคล้ายๆคล้าย
จริงๆมันก็เรียกแบบนั้นได้อะเขาเรียกว่า talking dictionary ที่ออกเสียงได้แต่เมื่อก่อนจะมีดิกเล่มหนาๆซึ่งไอ้นี้ก็พัฒนามาจากอันนั้น
พิมพ์
ต่อไป
5 บาทน้ำยาไม่อ่านไม่ออก
มันคือน้ำยาล้างหัวเทป
อ๋อล้างหัวเทป
คือเมื่อก่อนฟังเทปอะฟังไปเรื่อยๆแล้วอะหัวอ่านเทปอะมันอาจจะแบบมีฝุ่นเข้าไปสกปรกอะไรเงี้ยเราก็จะต้องซื้ออันนี้มาแล้วมีน้ำยาเข้าไปล้าง
ต่อไป
นี่น่าจะทันปะ
ที่ save อะไรสักอย่าง
มันคือ floppy disk มันก็เหมือน
จอ เดี๋ยว
CD เหมือน thumb drive เหมือนอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นยุคก่อนแผ่นนี้น่าจะประมาณ2 เมกเอง
อ่ะต่อไป
มันเอาไว้เสียบ
มันไว้เสียบแหละมันเป็นแจ็คนี่อันแจ็คของอะไร
หูฟัง
ไม่ใช่อันนี้คือสายเมาส์กับสายคีย์บอร์ดเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มันเป็น USB หมดใช่ไหมแต่เมื่อก่อนอะเมาส์กับคีย์บอร์ดจะเป็นแจ็คแบบนี้ มันคือชั่วโมงอินเทอร์เน็ตเราก็ไปซื้อมาเพื่อเล่นเน็ต12 ชั่วโมง
คล้ายๆติ่มเลย
มันไม่ซิมอ่ะมันมาเอาขูดเอารหัสไปกรอกสายโทรศัพท์เสียบหลังคอมแล้วเราก็เปิดแล้วถ้าโทรศัพท์เข้าใครเสือกรับเน็ตตัด ช็อกเลย
ดูช็อกดูช็อกดูช็อก
ช็อกเลย
อันนี้
ช็อกไปเลย